อาหารหมู่หก หมู่หกนี่ไง บอกให้หายข้องใจ ก็คือหนังสือดีๆหนังสือดีๆ คืออาหารหมู่หก อาหารหมู่หก ก็คือหนังสือดีๆ
ได้เวลามาฟังนิทานกับพี่หนูดีกันแล้วนะคะ และวันนี้น้องๆที่จะมาเป็นเพื่อนกับพี่หนูดีคือ
ฟุกครับ พัดค่ะ
วันนี้พี่หนูดีมีนิทานเรื่อง อัลเฟรดมาเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะคะ อยากฟังหรือยังคะ
ครับ
แล้วน้องๆทางบ้านล่ะคะ อยากฟังหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังด้วยกันเลยนะคะ นิทานเรื่องอัลเฟรดเรื่องและภาพฟรานเชสกา วิกนากา แปลโดยอาหนึ่ง นี่คือเรื่องราวของเจ้าช้างน้อยตัวหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าอัลเฟรด มันมีงวงที่ ยาวมาก อัลเฟรดน้อยที่น่าสงสาร มันพยายามทุกวิถีทางที่จะซ่อนงวงยาวๆของมัน มันม้วนงวงขึ้น มันซ่อนงวงไว้ในถุง มันมัดงวงให้เป็นปมๆ มันทำแม้กระทั่งบดบังงวงด้วยใบไม้ดอกไม้ แต่ก็ไร้ผล มันไม่สามารถซ่อนงวง ยาวๆของมันได้ อัลเฟรดรู้สึกอับอาย มันอายเกินกว่าจะพูดจากับช้างตัวอื่นๆ ดังนั้นมันจึงหลบซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ ทุกวัน มันร้องไห้ทุกวัน ตลอดทั้งวัน อัลเฟรดได้แต่เฝ้ามองช้างตัวอื่นเล่นกัน มันอยากให้ตัวเองมีงวงขนาดปกติ วันหนึ่งเหมือนเช่นทุกวัน อัลเฟรดนั่งอยู่ตามลำพัง ทันใดนั้นเอง มันได้ยินเสียงร้องตะโกน
ช่วยด้วยค่ะ
มันมองผ่านพุ่มไม้ไป บรรดาสัตว์ทุกตัวกำลังวิ่งไปที่ไม้ลื่น เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอยู่บนนั้น เธอกลัวเกินกว่าจะลื่นลงมาได้
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วย
เธอร้องอีก แต่ไม่มีสัตว์ตัวไหนสามารถช่วยเธอได้ ไม่มีสัตว์ตัวไหนสามารถไต่ขึ้นบันไดได้ อัลเฟรดรู้ว่ามันสามารถช่วยได้ มันจึงวิ่งไปที่ไม้ลื่น แล้วมันก็ยืดงวงยาวๆของมันขึ้นไปถึงข้างบนสุดของไม้ลื่น เกาะไว้นะ มันพูด เด็กหญิงกอดงวงของอัลเฟรดไว้ มันค่อยๆยกตัวเธอลงมาอย่างทนุถนอม อัลเฟรดคิด ฉันช่างโชคดีจริงๆที่มีงวงยาวๆ ฉันสามารถทำในสิ่งที่ช้างตัวอื่นๆไม่สามารถทำได้
ขอบใจนะ เธอช่วยฉัน เด็กหญิงพูด
ไม่ช้าไม่นาน อัลเฟรดกับเด็กหญิงตัวน้อยก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน
เธอคือวีรบุรุษ
สัตว์ทั้งหลายส่งเสียงแซ่ซ้อง อัลเฟรดไม่รู้สึกอายอีกต่อไป ทุกๆวันมันเล่นกับช้างตัวอื่นๆ มันคิดว่าฉันมีความสุขที่ไม่เหมือนใคร จบแล้วค่ะ อัลเฟรดน่ารักไหมคะน้อง
น่ารักครับ
น่ารักค่ะ
ๆ ชอบงวงยาวๆของอัลเฟรดไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบครับ
อยากเป็นเพื่อนกับอัลเฟรดไหมคะ
อย่าค่ะ
อยากครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่หนูดีจะชวนน้องๆมาประดิษฐ์อัลเฟรดกันนะคะ จะได้เล่นกับอัลเฟรดได้ทุกๆวัน ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ยังครับ
งั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ กระดาษสีแบบแข็ง1แผ่น กระดาษสี ดินสอสี กรรไกร กาว ไม้ไอศครีม เทปกาว2หน้า เริ่มจากทำตัวช้างก่อนนะคะ เราจะใช้กระดาษแข็งค่ะ วาดตัวช้างเป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้ แล้วก็ตัดออกมานะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ระวังกรรไกรนิดนึงนะคะได้ตัวช้างแล้ว ทีนี้ก็เลือกกระดาษสีที่ชอบนะคะ มา1แผ่น วาดเป็นครึ่งวงกลม เล็กๆ2วง วงที่1 วงที่2ตัดหูช้างข้างที่2เสร็จแล้ว ก็หยิบกระดาษสีขาวมา1แผ่น วาดวงกลม2วง แล้วก็ระบายสีเป็นจุดตรงกลางรู้ไหมคืออะไร
ตา
เก่งมาก
แล้วก็ตัดเหรอ
ถูกต้องครับแล้วเราก็เหมือนเดิมตัด
ดูสิตานั่นแหละ
เสร็จแล้วเราต้องทำยังไงคะ
ติดกาว
เก่งมาก หยิบกาวมาชุบ ทากาว แล้วก็ เอาดินสอสีมาเติมหาง ได้ช้างครบกันทุกคนแล้วนะคะแต่ยังขาดงวงช้างเดี๋ยวเรามาทำงวงช้างกันเลยค่ะ เวลาเราจะทำงวงช้างนะคะเราจะใช้กระดาษสีตัดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ2เส้นนะคะ เลือกเลยใครอยากได้สีอะไร เลือก2เส้นนะคะ หนูเอาสีเขียวกับสีอะไรเอ่ย เหลืองกับเขียว
น้องเหลืองกับ
หนูเอาสี ฟ้ากับเขียวนะคะ ของพี่หนูดีเอา เขียวกับฟ้าอ่อนดีกว่า
ไม่คุณ แม่สีเหลืองดีกว่า สีฟ้าละ
อะไรเอาสีอะไรนะคะ
เอาสีฟ้า
สีฟ้านะคะโอเค
โอสีเหลืองหนึ่งสีเขียวยาป่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาพับกันเลยนะคะค่อยๆดูตามพี่หนูดีนะคะ นำปลายกระดาษทั้งสองเส้นนะคะ มาวางทับกันแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็พับตรงมุมลงมา ให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ นำกระดาษด้านบน พับทบมา แบบนี้ค่ะ
ไหน ไหนอะ ไหน
นี่ แล้วก็นำกระดาษเส้นด้านล่าง
อย่างนี้ใช่ไหม
นะคะ พับขึ้นมา
ทำไม่เป็น
ทีนี้เนี่ยก็ค่อยๆพับ
อย่างนี้เหรอ
ทบไป
อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วยังไง
ทบมา พับ ไปค่อยๆพับอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆนะคะ พอพับจนสุดกระดาษนะคะถ้ากระดาษยังมีปลายเหลืออยู่ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้พอดีกัน นี่ แล้วก็นำกาวค่ะ นี่ ติดตรงไหนรู้ไหม ติดตรงกระดาษด้านปลายนี้ค่ะ <laughs> นี่ ทาตรงปลายอย่างนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไป นี่ แล้วก็จะได้งวงช้างแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาติดที่หน้าของช้างได้เลยค่ะนี่ เอากาวมา แล้วก็ ทาที่ด้านนี้นะคะ หยิบกาวไป แล้วเราก็ แปะเข้าไปตรงกลางเลยแล้วก็กดให้แน่นๆ ต่อไปเราจะติดไม้ไอศครีมกับกาวสองหน้านะคะ นี่หยิบกาวสองหน้าขึ้นมา แล้วก็ แปะเข้าไปที่ไม้ไอศครีม แบบนี้นะคะ ติดทั้งสองอันเลย แล้วก็คว่ำเจ้าช้างลง แกะกระดาษกาวออก แล้วก็แปะลงไปตรงกลางแบบนี้ หนึ่งอัน นะคะ แล้วก็คว่ำมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ แกะกาวสองหน้า แปะลงไปที่งวงของช้าง แบบนี้ อีกด้านหนึ่ง ก็จะได้ ช้าง งวงยาว แบบนี้ค่ะ
ใส่กระดาษ
แปะ อ่ะแปะ แปะ
ชึบ อันนี้ขอเล็กหน่อย
อันเล็กหน่อยนี่เอากรรไกรตัดเล็มออกเลย แปะ แกะเลยค่ะแกะกาวสองหน้าเลย แล้วก็คว่ำช้างลง โอเค แกะอีกอันนึงแกะเทปกาวสองหน้าอีกอันนึง เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้เราก็มีเจ้าอัลเฟรดไปเป็นเพื่อนเล่นที่บ้านแล้วนะคะ ความแตกต่างของเจ้าอัลเฟรดเนี่ยทำให้เขามีความพิเศษไม่เหมือนใคร น้องๆทุกคนก็ต้องภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องมีน้ำใจแบบอัลเฟรดด้วย จะได้มีเพื่อนเยอะๆแบบนี้ค่ะ มาเล่นด้วยกันไหม